ไม่ค่อยรู้อะไรมาถึงเปิดเลยนะคะพอพอเปิดแล้วก็ อยากไปทำธุระที่บ้าน อ๋อไปชลบุรี ห้าขวบ กินเยอะแยะเลยนะคะอยู่อยู่แถบชายทะเลเนี่ยของกินเยอะ อืม สุขบำรุงนะคะ คุณสมคิดบอกว่าสวัสดีทักทายทั้งห้าท่านนะคะ ขอบคุณคุณนันทวันนะคะยังอยู่ใช่ไหมคะคุณนันทวันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บอกว่าสวัสดีพี่สิริวัลนะคะสวัสดีค่ะคุณ คุณเจริญชัยทองอาบนะคะ เป็นคนเฝ้าบ้าน เออ คุยกันเพลินมากเลยสามชั่วโมงน่ะ ลืมกินข้าวเลย เข้ามาในวันนี้นะคะ น่าจะน่าจะ ใช่ต้องเดินทางตลอดนะช่วงนี้นะคะหยุดไม่ได้นะคะหยุดไม่ได้นะคะ แต่ของวันเนี่ย ก็ไม่ได้ไป คุณสุนารีตอนเที่ยงหนูก็ไปซื้อต้มตำส้ม คุณพรพาเพลินนะคะ นะคะคุณพรพาเพลินก็ เกี่ยวข้าวเสร็จไหมคะวันนี้คุณพรนะคะ ปล่อยทิ้งบ้านไว้เลยนะคะวันก็วันนั้นวันนั้นวันก็ไม่มีกุญแจล็อกบ้านมันก็ปล่อยนะคะปล่อยทิ้งไว้นะ ถ้าถ้ามันไม่ได้ทัก เออ แม่นกหรือว่าใครๆนะขอโทษด้วยนะ เพราะว่าวันก็ไม่เห็นนะคะ บ้านคุณนันทวันก็ไม่ได้ไปในช่วงนี้คุณทวีสายคาดกำลังรับชมนะคะ ก็ขอบ นะคะก็ มันปีนบ่อยค่ะปีนปีนหลังปีนปีนรั้วเลยนะคะปีนรั้ว อยากไปจริงๆนะอยู่ชลบุรีเนี่ยไปซื้อปลาไปแบบว่า ยังอยู่นะคะคุณนันทวานนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะ จะได้กินเยอะ ที่สำคัญคือเวลาไอ้ อะไรนะ ตำลึงตำ นะ วันนี้ก็น่าจะได้ไปเที่ยวบ้าน กนกชมกนกกรก่อนวันนี้ก็ได้ ขอบคุณนะน้องนะขอบคุณคุณสุนารีมากๆเลยนะคะน้องนั้นเดี๋ยวพี่ไปดู วันนี้ก็อาจจะมาเลทนิดนึงนะคะ ก็ขอสวัสดีนะคะทุกๆเพื่อนหลายหลังเท่าไหร่นะครับมันก็ทางสตอรี่มันก็ขึ้นยังขึ้นไม่ได้ตอนนี้นะคะหลังบ้านมันก็เข้าไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้ เนี่ยมันก็จะแบบเห็นแบน ก็เลยว่าบางครั้งก็นั่งคุยจนแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ทานน้ำ <laughs> ที่เข้ามาส่งพลังใจพลังบวกให้นะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองนมนะคะสองนมนะคะวันนี้ เมื่อกี้ไปหิวนะก็ไปเลยเลยไปซื้อขนมมา ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณสุนารีสบายดีนะคะ คุณครูแหม่มก็ พอไปบ้านก็ปลาเยอะปลาเยอะ ขอบคุณนะคะคุณสุนารีนะคะทานอร่อยมากเลยวันนี้ คุณมนสอนหัตถกิจนะคะสวัสดีครับมาส่งกำลังใจให้ครับขอบคุณนะคะคุณมนสอนขอบคุณมากๆนะคะ คุณเดี่ยวทานข้าวหรือยังคะ โอ้น้องแมวเสียงดังมากเลย วันวันมี อ่านกันไวๆนะคะแล้วก็เอ่อ หนึ่ง หนึ่งเอ่อ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีนะคะเหลืออีกหกนาทีนะคะ เอ่อส่วนเนี่ยยังว่าจะหาน้ำนะคะหาน้ำที่เป็นเป็นแก้วธรรมดานะคะเพราะว่า เวลามันไปไหนไปไปบ้านเนี่ยคือเวลาถ้าออกจากบ้านเนี่ยมันจะคิดเลยว่ามันจะต้องไปที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลาย แล้วก็คลิปปังเลยนะคะ เก่ง ค่ะนอนไวนะคะ ค่ะ เขาเขาจะจำได้หมดนะพี่วานก็อยู่สุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วปัจจุบันก็มาอยู่ <laughs> นะคะ อร่อยนะคะคุณพิษข้าวร้อนๆนะคะเออนะอร่อย ข้าวเย็นเลย กลางวันกลางคืน เลยไม่ได้ไลฟ์ เพราะว่ามันไม่ได้ตอบคอมเมนต์ค่ะไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยนะคะก็ถึงกลายเป็นว่าวันตามหาเพื่อนไม่เจอกัน นะก็เพราะอย่างนี้นะ ก็คลิปปังเลยนะคะ เก่ง คุณพรสุขบำรุงนะคะสวัสดีครับมาส่งกำลังใจครับสวัสดีค่ะคุณพรสุขบำรุงนะคะ แต่งานก็ต้องเอาก่อนนะคะ <laughs> ทำบุญเมื่อไหร่ก็ทำบุญได้นะใช่ไหมคะ ก็ ว่าเดี๋ยววันจะทานกาแฟสักแก้วหนึ่งนะคะแต่ว่าพอดีเมื่อตอนเช้าไม่ได้ทานข้าวนะคะก็เลย ยั้งไว้ก่อน เจียวหมูสับใช่แล้วค่ะนะคะมีไข่เจียวหมูสับเลยอร่อยอร่อยนะคะไข่เจียวหมูสับนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจวันวันนี้ เอ่อมันจะเหมือนกับประมาณหกสิบวันแรกนะคะประมาณนั้นหรือเปล่าคะ ลดลด เพิ่มเพิ่มอยู่นั่นแหละ เออวันวันเข้าพรรษานะคะไปทำบุญที่ไหนคะ ไปทำความสะอาดนี่แหละค่ะนอนไปนอนค้างที่โน่น คุณสุนารีนะคะคุณสุนารีกองสมบัตินะคะบอกว่า พอดีพี่สมคิดบอกว่าหิวนะคะจะได้ทาน ครับไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะ คุณสมคิดบอกว่าสวัสดีคุณ สวัสดีค่ะคุณนาลีนะคะคุณสุนารีกองสมบัตินะคะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณสุ นั่งสองชั่วโมงก็นานนะคะแล้วก็ เพื่อนเพื่อน creator ด้วยกันนะคะ วันนี้วันก็มาพบเพื่อนนะคะเวลาหกโมง คุณบุญสอนยังอยู่ไหมคะคุณบุญสอนนะคะก็ทานข้าวกันแล้วยังคะคุณพรสุขบำรุงก็บอกสวัสดีครับ คุณสอนหัตถกิจนะคะก็บอกสวัสดีครับคุณพรสุขบำรุงนะคะ มันมองมองว่าคุยอย่างนั้นไปมันสนุกอะค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณทุกคนเลยนะที่เข้ามาให้กำลังใจกันค่ะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะตกมาบางทีก็เดินเดินอยู่เนี่ยอ้าวตกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องมีงานเข้ามาเยอะเลยเพราะว่ารู้สึกว่า